นายศุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวโครงการ PEA ฟื้นฟูห่วงใยความปลอดภัยประชาชน โดยมีภาคีเครือข่ายผู้ประกอบการบริษัทต่างๆ ร่วมสมทบทุนร่วมแรงร่วมใจในการปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในบ้านเรือนของประชาชน ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน รวมทั้งเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า อาทิ ติดตั้งสวิตช์ไฟฟ้า เต้ารับไฟฟ้า เมนเบรกเกอร์ สายไฟฟ้า ชุดหลอดไฟฟ้า เครื่องตัดไฟรั่ว RCD การติดตั้งสายดินให้เป็นไปตามมาตรฐานเป็นต้น
ดังนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยฮะเราได้ตั้งศูนย์สอชก็ศูนย์ สนับสนุนอำนวยการในสถานการณ์ฉุกเฉินของการไฟฟ้า ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่สุโขทัยแล้วฮะดังอันนี้จะประสานงานเรื่องการจ่ายไฟฟื้นฟูการสภาพการจ่ายไฟให้มาไวที่สุด เพื่อให้พี่น้องกลับมาสู่การใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วที่สุดนะครับและใช้ไฟอย่างปลอดภัยด้วยครับ